ต่อเลยครับเด้อ นี่ด้านนอกอีกครับ สวยงามครับ นี่อยู่ฝั่งตรงข้ามสนามหลวงเลยครับเด้อ นักท่องเที่ยวด้วยครับ ความงามไม่เบิ่งนะครับเด้อ ถนนราชดำเนิน ครับคุณนักท่องเที่ยวครับ ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ครับ สวยงามครับ อันนี้สามโมงกว่าแล้วนะครับ นี่คือกำแพง วัดพระแก้วนะครับด้านนอกครับ ครับตอนนี้ก็บายๆแล้วครับเบิ่งนี่ครับ นี่ถนนนี่เป็นบ่มีรถแล่นนะครับถนนคนเดินอย่างเดียวครับ นักท่องเที่ยวเดินอย่างเดียวครับ หลายแห่งครับ ประเทศไทยเฮานี่ เป็นปีท่องเที่ยวเลยครับ บ่ได้ว่าเคยมาก็มาเลยครับ สนามหลวง
不要删了，这个是
ครับ
一个慢慢小时，一个多小时慢慢看，因为三点半后就不能进去了，最后时间送上。
นี่ก็เป็นศาลหลักเมือง ผมสิกลับพอดีแล้วครับนะครับ เอาความอลังการไม่เบิ่งครับสวยงามแห้งครับ อย่าฝ่าเบื่อกันเด้อครับเด้อ ทางนี้ก็จะไปถนนราชดำเนิน เบื้องแล้วก็ปังๆกันเด้อครับเด้อ เอาความอลังการไม่เบิ่งครับ ครับ นักท่องเที่ยวหลายแห่งดีครับ บ่ได้ว่าเคยมาก็มาเด้อครับเด้อ ความสวยงามไม่เบิ่งเด้อครับเด้อ ดูแลก็เฮงๆปังๆ นะครับเอาความสวยงามให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ อย่าลืมเป็นแรงใจให้กันเด้อครับเด้อ จะได้หาคลิปสวยๆงามให้เบิ่งเด้อครับเด้อ นี่แหละครับเอาบรรยากาศ รอบๆนักท่องเที่ยวหลายแห่งครับ ก็เป็นกับค่อยค่ำแดดก็อ่อนแล้วครับ ครับ ขอขอบคุณขอบคุณ ทุกแรงใจ นะครับเด้อ ติดตาม ขอบคุณ ที่